ก็คือวันนี้เนาะ ก็คือเครียดเรื่องหมาตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานน้องหมาตัวอ้วนอะ เขาไม่กินอาหารเนาะ แล้วก็ไม่ยอมไปเยี่ยว แล้วพอเวลาเครียดอะ เวลาเขาไม่กินอาหารอะ ก็จะเครียด ก็คือเป็นคนที่แบบว่า เวลามีอะไรนิดหน่อยอะ จะคิดมากแล้วก็เครียด เพราะเหตุนี้ก็เลยบอกว่า เออ จะไม่เอาภาระอะไรมาเลี้ยง เพราะว่าไม่อยากจะเครียดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงคนหรือเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตาม ก็คือเป็นคนที่แบบ จะ จะทำอะไรก็ทำให้ดีๆอ่ะ เข้าใจไหม เวลามันไม่กินเราก็เป็นทุกข์ เพราะว่าเรารักมัน ใช่ไหมล่ะ ถ้ามันกินอ่ะก็ไม่เครียด ก็เพราะเหตุนี้ เขาถึงบอกว่าเป็นคนเอาแต่ใจ ก็ไม่ได้เอาแต่ใจนะ เป็นคน คือความจริงแล้วอ่ะ เป็นคนมีเหตุผล เหตุผลในทุกๆเรื่อง ก็คือให้สามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองได้ในทุกเรื่องว่า เออ ทำไมฉันถึงทำอย่างนี้ ทำไมถึงทำอย่างนี้ อ่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่เอาแต่ใจเลย ก็คือคำว่าเอาแต่ใจนี่ก็คือเฉพาะกับแฟนนะ เวลาที่มีแฟนอะ ก็คือจะมุ้งมิ้งอะ เข้าใจไหม คือเรียกร้องความสนใจอะ อะไรประมาณนี้เนาะ
ลูกเอ้ย ตื่นขึ้นมาเห็นแต่หนูกองหยอกอยู่หมองหันหมองมุมหมาเขียวๆนั่น ก็เลยว่าเอ้าฝีมืออีแคทแน่นอน เมื่อคืนใครจับหนูบอกแม่มาเดี๋ยวนี้ ใครจับ ใครจับหนู ใครจับหนูวะมื้อนี้มันบ่มีความผิดเด้พี่น้อง มันกินข้าวอยู่บ้านนี่ กินตอนเที่ยงกับตอนแลง ไปเหี่ยวแล้วรอบนึง ยังไปเหี่ยวอีกรอบนึง บัดได้แท้มันฟังรู้เรื่องเบิดเลยแหมพี่น้อง มันฟังรู้เรื่องเบิด บอกว่าไปจับหนู มันก็สิแล่นไปจับอยู่หม่องโทรทัศน์ มันหูเบิด คันเว้าคำว่าหนู มันก็ไปหา น่ะ หนู หนูมีไหมน่ะ หูมันสิตั้งขึ้น หนู ไปหาหนูไหมลูก ลองเบิ่ง หนู นาน มันหูเรื่องหนู อีอ้วนไปหาหนูไปลูก อ้วนมันคาน เตี่ยไปหา ออกไปเยี่ยวกันไหม เมื่อกี้ก็กินน้ำไปอีกแล้วอะลูก ไปไหมคะ เตี้ยไปเยี่ยวเตี้ย ไป ไปเยี่ยวไปเยี่ยว ถ้าว่าไปเยี่ยวก็สิเป็นยังสี่ได้พี่น้อง เยี่ยวไหมลูก อื้อหือ ปวดเยี่ยวค่ะ ฟังข่าว ฮ้อนค่ะฝนบ่ตกเนาะ ร้อนอ่ะ จับหนูได้แล้วแต่เมื่อวาน จับแล้วก็มานั่งถ่าจับใหม่ ถ่ามันลงมาอีกมันต้องมีแม่อยู่ทางเฮียนแน่นอนเลย ถ้ามันมีลูกมันต้องมีแม่มันเนาะ เออเฝ้าหนูเฝ้าหนู มาเตี่ยเนาะนี่คนจับนี่ เคนายแค่ โอ้โหเก่งว่ะ ตื่นมาเห็นแต่หนู ตัวนั้น หนูก็จับตั้งแต่เช้าแล้วจับแล้วอืม หนูหาหนูมีไหมคะวันเนี้ย หนูมีไหมคะ หนูมีหรือเปล่า หาเบิ่ง มีอยู่บ่ลูกโอ้ บ่มีแล้วมันจับไปแล้วเมื่อวานนี่ลูก บ่มีแม่ตัวแม่ตัวมาลูกมามานั่งบ่มีดอกหนูน่ะ มันฟังรู้เรื่อง หนูกันนะลูกไป มื้อนี้หนูมีอยู่บ่ ไปหาเบิ่งลูกหาเบิ่งนั่นคันว่าหนูมันฟังภาษาเฮารู้เรื่องแต่ว่าบ่รู้เรื่องก็บ่ได้พุ่นหนูลูกหนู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 ไปเบิ่งหนูลูกไปเบิ่งหนูอีเตี่ยมันฟังรู้เรื่องอ่ะหนูอยู่ไสวะไปเบิ่งหนู เออมันรู้เรื่องเบิดน่ะค่ะว่าหนูมื้อนี้บ่มีหนูดอกเพราะว่ามื้อวานมันจับ <coughs> มันจับหนูได้แล้วตอนเช้า มันจับได้แต่ตอนกลางคืนตื่นขึ้นมาเห็นแต่หนู นั่นคันว่าเว้าคำว่าหนูมันก็จะไปหาเบิ่งมีหนูบ่ลูกมีอยู่บ่หาเบิ่งหาเบิ่งเออหาเบิ่งเอากัน หาดูนะลูกเนาะ เฮ้ยหนูอยู่ไหมวะวันเนี้ย หนูมีไหมคะลูกโอ้ โอ้มันฟังรู้เรื่องเบิดตัวนี้พี่น้อง ที่แรกนึกว่ามันฟังบ่รู้เรื่อง อืม คันเว้าคำว่าหนูมันก็ไปสอกเบิ่งหาเบิ่งนะลูกมีอยู่บ่ มื้อคืนผู้ใดเป็นคนจับ ฟังรู้เรื่อง อยู่ไส อีอ้วนกะอีอ้วนอยู่ไส เอาอีอ้วนไปเอาไปเด้อบัดนี้ เอาอันกินข้าวอยู่มื้อนี้ บ่ได้เครียดปานใดคันมันกินข้าวมันไปเหี่ยวคือก็บ่เครียดปานใดถ้ามันมื้อใดมันบ่กินแล้วมันบ่เหี่ยวอ้าวมื้อนั้นละตายทั้งเป็นละพี่น้อง เนาะเฮาเป็นคนเลี้ยงเฮาก็ต้องรักมัน คันมันบ่กินเฮาก็ย้านมันตาย เฮาก็เครียด ถ้ามันบ่เหี่ยวเฮาก็เครียดอีกย้านมันเป็นโรคไตอีก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเลี้ยงจะได้ไม่ต้องมีรักและก็จะได้ไม่ต้องมีทุกข์โอเคปะ หนูมันก็จับแล้วมานี่มานี่มานี่มาเอาขนมมาให้กับบ่ได้มานี่มานั่งลงนั่งนั่งอย่ามานั่งกับแม่มานั่งกับแม่มามือนี้มันหูความมันมีความดีมือนี้นั่งลงนั่งลงคนเก่ง มานี่ โอ้โห มานั่งตรงนี้แม่เอาขนมมาให้มา ไอ้ด้านั่งนี่มา เอามานั่งนี่มาฝั่งนี้มาเตี้ยมานั่งฝั่งนี้มา ใช่ล่ะ นั่งลงเออนั่งดีๆนั่งให้คุณผู้ชมดูก่อนนั่งลงก่อนนั่ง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 แม่มีขนมให้หนูด้วยค่ะลูกเอาขนมไหม ขนมเอาไหมตัวนี้มันกินเก่งแต่มันบ่อ้วน เนาะตัวนี้ชื่ออาจีล่า นี่ กินเก่งแต่ไม่อ้วนนะ ตัวนี้กินไม่เก่งแต่อ้วน ไม่เหมือนกัน ดูตัวมัน มันกินข้าวเที่ยงแล้วก็กินข้าวเย็นแล้ว แล้วก็ไปเยี่ยวแล้ววันนี้ก็เลยไม่ต้องเครียดมากเท่าไหร่ ไม่เครียดมากเท่าไหร่ ถ้ามันไม่กินก็คือเมื่อวานก็คือเครียดมาก ไม่กินไม่เยี่ยว วันนี้มื้อนี้มันมีความ มื้อนี้มันบ่มีความผิดเด้อมื้อนี้ มันมีความผิด มานี่มา มาดูข่าวพุธจบแล้วก็ไปเยี่ยวอีกเร็ว มานี่มา มันพากันจับหนูตื่นขึ้นมาเห็นแต่หนูนอนอยู่หม่องหัน มานี่มาเอามะม่วงแผ่นไหมคะลูก นั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง เอากินข้าวแห้งเร็ว เกาบะนี่โอ้ย เกิดเป็นหมูเป็นเว้นมาหมูตุน ไปจ่วยไว้ลูกใคร หันหน้ามา มานี่มานี่ อีจิมานี่อีจิ ขี้เกียจพูดละ